เดือน ภาษาเกาหลี
개월, 한국어.
มกราคม
1월,
กุมภาพันธ์
2월,
มีนาคม
3월,
เมษายน
4월,
พฤษภาคม
5월,
มิถุนายน
6월,
กรกฎาคม
7월,
สิงหาคม
8월,
กันยายน
9월,
ตุลาคม
10월,
พฤศจิกายน
11월,
ธันวาคม
12월.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
우리 채널을 구독하는 것을 잊지 마세요.